สวัสดีค่ะทุกๆท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะคะทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็นำแนวทางดีๆมาฝากนะคะ วันนี้นะคะก็มีของอชมพู่นะคะ ชุดเต็มนะคะบนล่างแล้วก็ของพ่ออ้วนนะคะ ของเซียนรุ่นนะคะ ชุดเต็มชุดตัดให้แล้วนะคะสามตัวบนนะคะทุกท่าน ก็นำมาฝาก นะคะ เป็นแนวทางนะคะ ก่อนอื่นก็คำเตือนนิดนึงเหมือนเดิมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางนะคะ เพื่อไปจัดซื้อหานะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทุกท่านไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มาดูแนวทางดีๆกันนะคะ แนวทางแรกนะคะของพ่ออ้วนนะคะ ทุกท่าน แนวทางแรกพ่ออ้วนเด่นมาแล้วนะคะ ทุกท่านงวดที่แล้วพ่ออ้วนเด่นนะคะ อ่าเลขพ่ออ้วนงวดที่แล้วให้มา เข้าสองหกนะคะ งวดนี้ตามต่อนะคะพ่ออ้วนเด่นมาแล้วนะคะ อ่าหนึ่งพยนี้นะคะพ่ออ้วนเด่นมาแล้วนะคะ ทุกท่าน หกศูนย์หกสามหกเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดนะคะเลขพ่ออ้วนเด่นมาให้แล้วนะคะมีแค่หกหางนะคะ ทุกท่าน เป็นแนวทางนะคะ ทุกท่าน ก็ให้ทุกท่านดูเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตามต่อนะคะของอผู้นะคะ ทุกท่านอผู้เด่นมาแล้วนะคะ ชุดเต็มนะคะอชมพู่นะคะงวดที่แล้วเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ ทุกท่านอชมพู่นะคะ เด่นมาแล้วนะคะ ก็หนึ่งพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอชมพู่เด่น บนนะคะแปดและสามนะคะ ทุกท่านหลักร้อยนะคะศูนย์สามสี่นะคะ หลักร้อยอชมพู่ศูนย์สามสี่นะคะ ทุกท่าน เด่นนะคะหกสามเก้าสามแปดสามแปดเก้านะคะศูนย์หกสามศูนย์แปดเก้านะคะสี่หกสามสี่แปดเก้านะคะส่วนล่างเด่นห้านะคะห้าศูนย์ห้าสองห้าเก้านะคะสำหรับแนวทางของอผู้นะคะ ปล่อยออกมาแล้วชุดเต็มนะคะ ทุกท่านอชมพู่นะคะ แล้วก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากนะคะ ทุกท่าน ก็แนวทางดีๆนะคะนำมาฝากให้กับทุกๆท่านนะคะ มาดูของเซียนรุ่นนะคะทุกท่านเซียนรุ่นปล่อยออกมาแล้วนะคะ เซียนรุ่นนะคะ สามตัวบนของเซียนรุ่นนะคะทุกท่าน ปล่อยออกมาแล้วนะคะชุด ชุด อ่าชุดสามตัวบนตัดนะคะทุกท่านของเซียนรุ่นนะคะหนึ่งพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเซียนรุ่นบนนะคะหลักร้อยมีหกมีสองมีศูนย์นะคะ ก็เซียนรุ่นเด่นมาแล้วนะคะสองเจ็ดสองนะคะศูนย์เจ็ดสองนะคะ สองแปดสองศูนย์แปดสามนะคะหกเก้าสามนะคะสองเก้าสามนะคะทุกท่านศูนย์เก้าสองด้วยนะคะทุกท่านก็ตัดให้มีแค่เจ็ดหางนะคะตัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะของเซียนรุ่นนะคะทุกท่าน ก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางนะคะอีกแนวทางหนึ่งนะคะเพื่อจะให้ทุกๆท่านเซฟข้อมูลเอาไว้นะคะแนวทางของเซียนรุ่นนะคะทุกท่าน อ่าส่วนตัวอย่างก็ อยู่ในอีกเครื่องนึงนะคะทุกท่านแอด เก็บไปแล้วไม่ได้มาโชว์นะคะ อยู่ในเครื่องที่แอดอัดวิดีโอนี้นะคะขออภัยด้วยนะคะแนวทางของเซียนรุ่นนะคะก็คือตัวจริงนะคะทุกท่านของจริงทั้งนั้นนะคะที่แอดเอามาลงนะคะทุกท่าน มาตามต่อนะคะ กล้าซื้อไหมนะคะสามหางเน้นๆนะคะทุกท่าน งวดที่แล้วก็เห็นนะคะได้สองหกหกสองนะคะเขาตัดมาให้นะคะทุกท่าน ส่วนงวดวันที่หนึ่งพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้สามหางเน้นๆกล้าซื้อไหมนะคะเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะคะก็ เป็นเพียง นี้นะคะก็ เห็นข้าวดีนะคะมีสามหางแอดก็นำมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน ก็เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งพย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะสามหางเน้นๆนะคะเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะคะทุกท่าน ก็สำสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะก็วันนี้ก็สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ